หลายคนอาจจะยังไม่เคยมัดเบ็ดตูดแบนแบบนี้ ก่อนอื่น จับเอ็นทาบกับตัวเบ็ด แล้วเอาปลายอีกด้านหนึ่งขึ้นมาทบ วางบนนิ้วชี้ แล้วเอานิ้วกลางกดไว้บนเล็บ จากนั้นพัน ให้มันทับสายเข้ามาด้านใน เหมือนในรูปนะครับ อันนี้นักเก่งจะพันอยู่ที่ 9 ครั้ง เราต้องพันตามขนาดตัวเบ็ดนะครับ ถ้าเบ็ดเล็กก็พันน้อยหน่อย ถ้าเบ็ดใหญ่ก็พันเยอะมันจะได้แน่น หลังจากพันเสร็จแล้ว เราก็ดึง ก็จะได้เป็นดังรูปครับ ตัดแต่งให้สวยงาม สวัสดีครับ